สุข,ขีมันเสมอมั่นเครืองเก่าอย่าได้มองมนเสาให้ขาวแจงแจ่มใสขอเจริญสุขเจริญพรออกุนหยาดโนมสาว้พุทธบริษัททั้งหลายผู้ที่มีจิตใจฝักไฟในธรรมะของพระพุทธเจ้าอาตมาสิได้มาว่าคติธรรมมีอยู่สิบข้อคือหนึ่งคนว่าให้คิด 2เฮ็ดผิดให้แก้ไข3หาได้ให้เก็บ4เจ็บมาให้จือ5เด้อให้บอกสอน6อ่อนให้ฝึกฝน7จนให้ดูมัน8ฟันให้ไกล9ไปให้ถึง10เบิงให้ได้ประโยชน์แสงพระธรรมว่ยุบย่อ หากเสริมนอนแนวแนงพี่น้องเอ้ยสืบทอดแท่งเที่นถนอมกลมกลม,กมเกี่ยวพันสายสัมพันธ์มุ่นเสือ่อคือเดิมบวรุลาสายสัตท่าบัวเสื่อมเสาพระธะรรมะพุทธเจ้าบัวเสื่อมสูนดอกนาขอเจริญพร